อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ เฮ้ยวันนี้ เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง ออร์แกนิกเอง เอง ออร์แกนิกเอง อยากกินข้าวหลามหรือกินต้มยำเมียงคำหรือว่ายำตะไคร้อยากกินพิซซ่าหรือว่าทอดมันนมปังหรือว่าข้าวมันไก่เธออยากกินหมูหรือแมงกุจีเดี๋ยวไปซื้อให้ก็ได้ฉันพูดอะไรเธอก็หน้างอก็ร้านมันปิดจะให้ทำไงนั่นก็เพราะ <laughs> พอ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 ทุกคนครับสวัสดีทุกคนเฮ้ยเดี๋ยววันนี้จะพาไปส่องสาวเว้ยผมได้ลองเข้าไปเกรียนมาหลายรอบมากจนแบบว่าสาวๆหลายคนเนี่ยติดพลางผมเว้ย เออแล้วทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยมันมีคนติดพลางแล้วทีเนี้ยผมก็แบบว่าไปเกรียนแบบไปจีบอะหลายคนมาก วันนี้ก็รายการที่บอกว่า จีบสาวจะกลับมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครที่เราควรจะไปจีบ นี่นี่นี่น้องคนนี้น้องคนนี้น้องคนนี้ ดูน่ารักดีลองดูนะ ลองดูก่อนอ่ะเอาเข้าไปดิ
บอกชื่อหัวสังกัดหน่อย เนี่ยพี่นัทเนี่ยพี่นัทพี่นัทแสดงตัวหน่อยพี่นัท
งอ แหลมไหมแหลมไหม
พี่นัทแสดงตัวหน่อยพี่นัท ไม่งั้นกูจะ
เราต้อง
ทักงง
เราต้องพิมพ์ก่อน
ทุกเข้ามาดูใหม่เข้ามาคุยหมิวได้นะคะ
เราต้องแฮกแฮกแฮกเว้ย แฮกแฮกแฮก
เข้ามาคุยกับหมิวได้เด้อสวัสดีจักรพัฒน์พี่จ้า เปิดเพลงก่อนว่าจะเปิดเพลงนะพี่มิสเตอร์คิวไม่เอา
ขอไลน์ ได้ ไหม จ๊ะ
ไม่เอา พี่แมวอ้วน
แฮก
ใช่ไหมพี่แมวอ้วนใช่ไหม
แฮกแฮกแฮก
พี่เป็นพี่แมวอ้วนใช่ไหม ขอไลน์
เรามาดู
ขอไลน์หน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ยอ่านด้วย
เอาไปทำไมอ่ะ มีความ
อ่านด้วยเอาไปทำไมเอาไปทำไมก็ถามว่าเอาไปทำไม
มีคนมาขอไลน์ เอาไปทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโทร
อยากอ้วนสวัสดีอมรนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ
จีบ
อ้วน ทำไมพี่พูดดิดผมอีกแล้วอ่ะสวัสดีทุกคนสวัสดีรักรักสวัสดีทุกคน เอามาโทรจิ พูดเพราะก่อนพูดเพราะก่อน
พูดเพราะ
สวัสดีพีรยุทธ์ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
<laughs> พูดเพราะๆได้
ให้ดีไหมนะ <laughs> ให้ดีไหมนะ พี่รีบตอบหน่อยอ้าวทำไมอ่ะ เนี่ยพี่นัทอะพี่นัทอยู่ช่องอะไรเหรอ มิวสิกชื่อมิวไม่ได้ชื่อมิว
คนเชียร์ด้วยเว้ยว่าว่าให้ด้วยเว้ย
ฮัลโหลยังไม่แจกเลย ยังไม่แจกเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันคือ
เชี่ยเอ้ยเคาะเชี่ยเอ้ยอะไรพี่เอ็ก
เจ็ดเค
ตอนได้เฟซฟรีก็เลย ตลกขอตังค์หน่อยจะไปกินข้าว ไม่มีตังค์กินข้าวไปกินข้าวเนาะ
ส่งส่งมาให้ด้วย
พี่นัทสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยเข้ามาดูกับหมิว
เสร็จกรู
สวัสดีสามแมนค่ะจอเล็กใครอ่ะคนไหนอ่ะพี่แจนเหรอใช่ไหม
ของจริงปะวะเดี๋ยวต้องดูหน้าก่อน สวัสดีทุกคนครับ
พี่แจนเหรอสวัสดี วี ไอ พีค่ะ
เฮ้ยของจริง ของจริง พวกคุณของจริง โทรไปหาไปก็ไม่ตอบ โทรไปก็ไม่ตอบ แล้วไปก็ไม่ตอบจะทำ อุ้ย อุ้ยโอ้โห นี่เห็นหน้าชัดๆแล้ว น้องมิวน่ารักจังเลยอะครับ
อ๋อ
ตอนนี้นั่งนั่งนั่งอยู่ที่ห้องไหนคะ
ห้องอยู่ห้องเป็นห้อง
อ๋อ เป็นห้อง มีมีใครอยู่ในห้องไหมคะ
ไม่มี ทำไมพี่ชอบทำได้อย่างนั้น
อ๋อ คือเวลา คือพี่ คือพี่เนี่ยเป็นนักร้องอ่ะ พี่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 ชอบร้องเพลงใช่ไหม เวลาร้องเพลงเนี่ย ตอนนี้พี่ฝึกร้องเพลง Versace on the floor อยู่ ซึ่งเพลง Versace เนี่ย มันเป็นเพลงที่ที่ต้องเข้าถึงอารมณ์มาก แล้วพี่ต้องทำหน้า เวลาร้องเพลง Versace พี่ต้องทำหน้าแบบแบบให้ได้ feeling ร้องว่า Let's take a time tonight girl I want to sort of watching Don't be the same to be and this world คือเพลงเนี้ยเนี่ย เพลงเนี้ยเนื้อหามัน erotic มาก และทีเนี้ยเราต้องทำหน้าให้แบบ erotic เหมือนเหมือนเหมือนเพลงอ่ะ ประมาณว่า Versace on the floor Ooh take it off for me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  now girl จัดรายการใน M Live เนี่ยมามานานหรือยังอะครับ
เอ็มไลท์เอ็มไลท์ค่ะ
อ่ะไม่ใช่ M Live ด้วย
เอ็มไลท์ค่ะ
M Live
ไม่ใช่ ประมาณสองสามเดือนนะคะ
เคยมีใครมาจีบใน M Live ไหมครับ
ก็พูดแซวๆเฉยๆค่ะ
อ๋อ พี่คนแรกหรือเปล่าที่ที่มาจีบน้องน้องมิว
ไม่จำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้มีคนมาจีบเยอะ แต่พี่อยากจะบอกว่า
อืม
พี่ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนเพราะว่ามังคุดอาจจะขายเป็นโล
โอ้ย
แตงโมอาจจะขายเป็นลูกแต่ว่าความรักถูกๆไม่ขายแต่ให้ฟรี
อะไร <laughs> เดี๋ยว
มิวชอบกินอะไรอะคะ
หนูกินได้ทุกอย่าง
อ๋อกินได้ทุกอย่างนี่กูถ้าถ้าถ้าเป็นแฟนพี่อย่างเงี้ยถ้าตอบว่ากินได้ทุกอย่างพี่ให้กินแกบเลยนะคะ
<laughs> ใช่
เฮ้ยหมิวเล่นเกม อาร์ โอ วี ป่ะ
เล่นค่ะ
อ๋อเล่นพี่เล่นด้วยได้เปล่า
อืม ได้ค่ะ
อ๋อ อย่าทำเสียงงี้ดิให้พี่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 ใจคอไม่ค่อยดีเลย เคยมีแฟนไหมอ่ะพี่ถามจริงเคยมีแฟนไหม
เคยค่ะ เคย
เลิกเลิกกันหรือยัง
เลิกแล้วค่ะ
เลิกเลิกผ้าเลิกผ่อนน่ะนะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
<laughs>
เลิกเลิกเลิกกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยขอขอถามหน่อยได้ไหมทำไม ทำไมถึงเลิกกันนะแบบพี่อยากรู้มากเลย ต่อไปนี้นี่คือรายการ Club Friday แบบพี่ก็อยากรู้
หนูก็ไม่รู้
หนูก็ไม่รู้เออดีมากครับ
แบบเข้ากันไม่ได้
เข้ากันไม่ได้แต่ถ้าเป็นแฟนพี่นี่เข้ากันได้นะ
อื ม
Versace on the floor
เดี๋ยว เอ้ย
เราเคยโดนมีดบาดไหม อันนี้คือแบบพี่พี่จะมาถามแบบเขาเรียกว่าทางการแพทย์หน่อยมีดเคยโดนมีดบาดไหม
เคย
เวลาเวลามีดบาด
เคยค่ะ
เราอุทานว่าไง
เอ๊ะ <laughs>
มีดบาดแรงมากเราเจ็บเราเจ็บมาก
พี่ กวนอะ
กลัวอะไรวะก็ก็ถามว่า
กวน
ก็ถามว่าคนเราโดนมีดบาดมันจะต้องร้องแบบอย่างพี่โดนมีดบาดร้องอุ้ย เราโดนมีดบาดร้องไง
ก็ ก็ ก็เหมือนพี่นี่แหละโหก็เหมือนกัน
อ๋อเหมือนพี่
ใช่
อืม จริงเหรอ
ใช่
ดูเหมือนน้องเขาจะรู้ทัน
<laughs> นิสัยไม่ดีอ่ะ
อ๋ออ้าวด่ากูด้วยมิวช่วยช่วยทำท่าแบบน่ารักน่ารักให้พี่ดูก่อนที่จะไปนอนได้ไหมแบบ
ใช่ค่ะ เอาท่าหนึ่ง
น่ารักที่สุดในชีวิตตัวเองเลยอะแบบน่ารักอะ
เอาแบบไหน เอาทำไม่เป็น
เอารูปเอาอะไรก็ได้ที่ที่คิดว่าคนเขาดูแบบเขาละลายอะ รูปนี้เหรอเอออ่ะค้างค้างค้างไว้ค้างไว้เอาเลยค้างไว้
<laughs> หนูไม่รู้อ่ะอ่ะ
Versace on the floor
<laughs> เดี๋ยวพี่ทำ
<laughs>
พี่ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้ เดี๋ยวก็ทำไม่ได้
ไหนลอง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 แบบปิดตาข้างหนึ่งเออ แบบปิดตาข้างหนึ่งก็แบบ เออ
เป็นยังไง
ลองถ่ายแบบเดี๋ยวพี่เป็น casting นะเราลองแบบว่าถ่ายรูปแล้วแบบว่าเป็นคล้ายๆแบบสกอยนิดนึงเอาวันนี้เป็นสกอยนิดนึงแบบว่า
สกอย เป็นสกอยอ่ะ
ยิ้ม ยิ้มแบบอย่างเงี้ย เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังยังไงล่ะพี่
คือคนคนหน้าตาทุเรศอย่างพี่มันเวลามันยิ้มมันจะเป็นอย่างนี้ไง แต่คนหน้าตาสวยๆแบบเราเวลายิ้มอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
มันอาจจะดูดีก็ได้อะลองดูหนึ่งสองสาม
ยังไง ยังไง เนี่ย
ปิดตาข้างหนึ่งเว้ย
โอ้ยทำไม่ได้
ปิดตาข้างหนึ่ง
อย่างนี้เหรอ
เออปิดตาข้างหนึ่ง
อย่างนี้เหรอ ยังไง
ปิดไม่ใช่มือปิดเว้ย
ยังไง
นายต้องปิดตาอย่างนี้แล้วก็
เอ้า อ๋อ
อ่า
อ๋อพี่ มันทำไม่ได้มันเขิน
ลองดูลองดูลองดูเอาหนึ่งสองสาม
มันเขิน นี่อ่ะ
โอ้โห
ทำไม่ได้
เออทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแค่แค่แค่ขยิบตาครั้งหนึ่งแล้วก็แบบว่าโอ้โหละลาย
ไม่ได้ไม่ได้
ขอเป็นแบบเด็กแว้นสกอยมันชอบทำยังไงวะมันชอบแบบว่าแลบลิ้นออกมาแล้ว
เนี่ย
แบบแบบนี้แบบ แบบนี้แบบนี้ เออลองดูลองดูหนึ่ง หนึ่งพี่เชื่อเราทำได้หนึ่ง
เนี่ย
สองสาม
เนี่ย
ทำไมกูทำทุเรศน้องมันทำมันทำสวยจังวะ แต่ลองทำหน้าโกรธดิพี่อยากรู้ว่าหน้าโกรธของเราเป็นยังไงหน้าโกรธเลยแบบ casting หน้าโกรธโอ้โหหน้าโอ้โห
เนี่ย
มาโกรธใกล้ๆกูหน่อย <laughs> หน้าดีใจหน้าดีใจหน้าตาดีใจ
น่าดีใจ เย่ อะไรอ่ะ
เสียใจเสียใจ
ในใจหนูก็ยิ้ม
เสียใจ
เสียใจอ่ะ
เสียใจมากกว่านี้ แฟนทิ้งโลกกำลังจะแตก
โอ้เอามีดมาแทงหนูเถอะ
ไม่เป็นมีดได้ไหมครับเป็นอย่างอื่นได้ไหม Versace on the floor
เดี๋ย ว ใช่ละ
พี่กรณ์คนนี้ผมขอไม่ได้กูจองเลยพวกมึง ก่อนจะจากกันไปอยากจะบอกน้องหมิวหมิวใช่ไหมไม่ใช่มิวนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ชื่อหมิวค่ะ
หมิวอะถูกแล้วเพราะหมิวไม่มีมิวเลย
อืม อืม
ถ้าเป็นแม่หญิงจัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเป็นแม่หญิงจันวาดก็ไม่มีไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ พี่กวนอ่ะ
ก่อนจะจากลาน้องหมิวไปอยากจะบอกน้องหมิวว่า
ว่า
การเมือง ทำให้คนเลือกพรรคแต่ความน่ารักทำให้ผมเลือกคุณครับ โอ้โห คารมแมงแปะอ่ะไม่กวนน้องหมิวด้วยนะครับเดี๋ยวว่างๆพี่จะโทรไปโทรไปคุยด้วยนะครับ
โอเค
ถ้าถ้าหนีเมียมาได้นะฮะ